สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับหนุ่มโจยมนิลเปิดตัวแคทตี้กัลยาหมอลำวัยใสสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนุ่มโจยมนิลเปิดตัวแคทตี้กัลยาลูกทุ่งหมอลำวัยใสอายุ 18 ปีจากหมู่บ้านนาดีตำบลนาคำอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเสริมทัพทีมปลาลูกคอกเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนล่าสุดครับโดยเสน่ห์น่ารักเสียงพุ่งออร่าไม่ธรรมดาแถมเป็นนักร้องวงโปงลางประจำโรงเรียนอีกด้วยครับโดยขึ้นเวทีโชว์สดๆที่จังหวัดอุดรธานีที่ผ่านมาครับแคทตี้กัลยานะครับได้เผยกับสื่อสื่อหนึ่งนะครับบอกว่าหนูเรียนอยู่ชั้นม.6 ใกล้จบแล้วค่ะเป็นนักร้องวงโปงลางของโรงเรียนร้องมา3ปีแล้วจะร้องลูกทุ่งอีสานปกติก่อนนี้เคยประกวดงานศิลปหัตถกรรมของโรงเรียนได้เหรียญทองระดับชาติและประกวดชิงถ้วยงานมรดกโลกบ้านเชียงได้รองชนะเลิศอันดับ2ใช้เพลงรักเพลงคิดถึงของคัทริยามลศรีและฮักลาที่ผาแต้มเจ้าตัวยังบอกว่าหนูไม่เคยประกวดรายการทีวียังไม่มีโอกาสก็อยู่กับแม่2คนว่างๆก็เลี้ยงวัวตอนนี้มี8ตัวในท้องอีก3ตัวก่อนไปโรงเรียนก็เอาวัวเนี่ยออกไปกินหญ้าปกติหนูไม่ได้รับจ้างร้องวงไหนเป็นประจำจะร้องวงหมอลำซึ่งแถวหมู่บ้านถ้ามีงานก็จะมีผู้ใหญ่ให้ไปร้องก็ได้ค่าตัว 300-500 บาทเลยมองว่าใกล้จะเรียนจบไม่ได้เรียนต่อหนูมีพรสวรรค์ด้านนี้เลยไปสมัครดูครั้งแรกไปร้องสดให้พ่อโจฟังงานที่อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีไม่ได้ร้องบนเวทีครั้งสองพ่อโจโพสต์ให้ไปร้องที่อำเภอกุมภวาปีอุดรธานีร้องใส่ดนตรีบนเวทีเพลงสอเขียนคิ้วฮักลาที่ผาแต้มก็ได้รับเสียงปรบมือเต็มเลยแม่แม่ถ่ายวิดีโอหน้าเวทีทีมงานก็อัดคลิปไว้พ่อโจมาถึงทีมงานบอกยังไงก็ผ่านหนูก็สาธุขอให้รับอีหลีเดอร์พ่อโจรับดีใจมากเลยไม่คิดว่าท่านจะรับปุ๊บปั๊บมากโดยเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมานะครับโจยมนิลได้ไปแสดงที่อำเภอกุมภวาปีด้านของสาวแคทตี้กัลยานะครับบอกว่าหนูไม่เคยสมัครกับวงไหนสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือวงแรกเลยก็จะเป็นทีมปลาลูกคอกของสาวน้อยขอบคุณแม่ๆแฟนๆที่ให้กำลังใจได้โอกาสมาแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดต้องบอกว่าจับตาดูให้ดีครับน้องแคทตี้กัลยาเสียงดีน่ารักสดใสอนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ